เด็กชายนพตอนที่หนึ่ง หน้าฝนทุ่งข้าวเขียวนะครับผม น้ำท่วมนาพาหาปลาตัวน้อยๆว่ายวนตามหนอง เป็นภาพที่ตอนเด็กๆนะครับผมที่ผมชอบมาก คือลุยน้ำลำธารเด็กๆ เพื่อจับปลาเล่น ทั้งปลากระดี่ ปลาช่อน ปลาหมอ ปลาซิว ปลาสร้อย จับแล้วก็เอาไปปล่อยลงหนองใหญ่ พอเริ่มโตขึ้นก็จับปลาได้ตัวใหญ่ขึ้น เท่านิ้วโป้ง วันหนึ่งก็นึกถึงเล่น เอ่อ คิดเล่นพิเรนขึ้น เลยก่อไฟ เพื่อที่จะปิ้งปลาให้เหมือนในทีวี ก็เลยเอาไม้เสียบปลาทะลุจนถึงหางปลาเลย ในใจก็กลัวว่าเขาจะเจ็บอยู่นะ แต่ก็คิดว่าเสียบขนาดนั้นคงตายแน่แล้ว ก็เลยเอาปลามาปิ้ง พอเริ่ม พอเริ่มโดนไฟ ปลาตัวน้อยๆก็เริ่มดิ้น ผมก็ตกใจนึกสงสาร ก็รีบเอาไปแช่น้ำ หือ พอเห็นเขานิ่งแล้ว ไม่ร้อนแล้วนะ อ่ะ ก็เอามาย่างต่อ ดิ้นอีกแล้ว ก็แช่น้ำอีก ทำสลับไปสลับมาอย่างนี้จนไฟมอด สรุปปลาดิบกินไม่ได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ จะสงสารตัวเองดี หรือสงสารปลาน้อยๆดีนะ สุดท้ายก็นำไปฝัง วางดอกไม้ให้ด้วย วีรกรรม ชอบจับตั๊กแตนตัวเล็กๆ จับมาแล้วก็เด็ดปีก ดึงขาออกทีละข้าง หนึ่งข้าง สองข้าง ดูสิว่าเขาจะเดินท่าไหนบ้าง ดึงสองข้างจะเดินสวยกว่าเก่าหรือเปล่านะ สุดท้ายดึงจนหมดขา ก็เอาไปฝังทั้งเป็น วางดอกไม้ไหว้หนึ่งที แล้วเอ่ยปากว่า ทำศพให้แล้วนะ <laughs> จนวันหนึ่งน่าจะประมาณปห้าปหก โรงเรียนประถมต่างจังหวัด พาลงก็จับไปจับเป็ดนะครับ จับเป็ดเทศมา ตัวใหญ่ๆหลายตัวเลย มาปาดคอ เด็กๆเอ่อทั้งโรงเรียนนะผมก็พากันยืนมุง เอ่อมุงเป็ดนะผมเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นการฆ่า จะจะจังๆในคาตาเลยนะผมแบบคาตาเลย พาลงจับคอเป็ด หักพับลง แล้วข้างหลัง พับพับคอไปข้างหลังเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็เอามีด เอ่อปาดคอนะผมเลือดพุ่งกระฉูดเลยนะผมโยนไปข้างๆ ทีละตัวสองตัวสามตัวนะผม ดันมีตัวหนึ่งนะผมไม่ยอมตาย พอโยนลงพื้น เป็ดเจ้ากรรมก็กระพือปีกวิ่งหนี คอก็ไม่ขาดห้อยคาอยู่อย่างนั้น แถมตอนวิ่งก็คอก็พับไปพับมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เลือดก็ทะลัก เพื่ออยากจะเอาชีวิตรอด ทั้งวิ่งทั้งเลือดก็ไหลเลอะเปอะเปื้อนไปตามทางนะผม เด็กๆที่มุงดูก็ เฮโลเฮโลกันแบบสนุกสนานนะผม แบบตามภาษาเด็กๆนะผมในสมัยนั้น พากันวิ่งไล่จับกันเป็นวักเป็นเวรนะผม ผมก็ตาค้าง คือคุณพ่อคุณแม่ผมเขาทานมังสวิรัติทานเจนะครับผม ทางหลวงพ่อธรรมชาติยโสธรกับหลวงพ่อตั้งนะผม วัดป่าวังไฮที่จังหวัดศรีสะเกษมาหลายสิบปีนะผม สิบปีถึงยี่สิบปีได้ แล้วทุกคืนคุณพ่อผมก็จะพาผมไปพาผมกับพี่สาวผมไปสวดชินบัญชรก่อนนอนนะผม คุณพ่อผมเก่งสอนเลขคณิตให้นะผม ยิ่งบังคับให้ผมเรียนยิ่งไม่ชอบเลยนะผม ส่วนคุณแม่ผมนะครับผมชอบสอนอังกฤษนะผม ยิ่งบังคับผมเรียนยิ่งผมก็ยิ่งหนีนะครับผม คุณพ่อคุณแม่เลยรู้ว่าผมอ่ะบังคับไม่ได้ เลยไม่บังคับให้ผมทานมังสวิรัติเลย จนกระทั่งถึงมสาม น่าจะอายุประมาณสิบห้าปี อยู่ๆผมก็นึกถึงภาพตอนพาโลงปาดคอเป็ดขึ้นมา วันนั้นพอกลับมาจากโรงเรียน ผมก็เอ่ยปากกับคุณพ่อคุณแม่ต่อไปว่าจะไม่ทานเนื้อสัตว์อีกแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ผมก็ทำอาหารมังสวิรัติห่อข้าวไปให้ที่โรงเรียนเยอะมากนะผมในตอนนั้น โรงเรียนเด็กต่างจังหวัดนะผมจะนั่งล้อมวงเล็กๆนะผมจะเอากับข้าวทุกคนก็จะวางรวมๆกันตรงกลางนะผมแล้วก็จะแบ่งปันกันกินนะผม ข้าวผมเยอะอร่อยเพื่อนๆต่างก็ชอบกัน ผมก็รู้สึกภูมิใจในการกินมังสวิรัติตั้งแต่นั้นมานะผม จนถึงทุกวันนี้ ก็ชินกับการทานมังสวิรัติไปโดยปริยายเลยนะครับผม